แต่ถ้าฝนตกน้ำก็ท่วมเหมือนกันนะ ระบายน้ำไม่ทัน สวัสดีค่ะ TUMZ Chanel อากาศดี เดินเล่นกันค่ะ อ้าว
Stehen bleiben.
Stehen bleiben ข้ามถนน ไป
Ähm, dann ist ein, kommt ein Auto. Du hast nicht gut geschaut.
มันอยู่ไกลอยู่อยู่
Nein.
ลูกชายไม่ยอมข้ามถนน
Jetzt ist die Scheune zu.
Tür ist zu. Was brauchst du denn?
Wir brauchen die Fahrräder.
Fahrräder. Da müssen wir Fahrrad fahren.
Ja.
อ่าฮะ ลูกชายจะปั่นจักรยานนะคะ ไป เอารถจักรยานกัน มาจ้า ปั่นจักรยานจ้า อากาศดีๆต่อ อุ้ยท้องฟ้าสดใส ปั่นจักรยานชมบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นข้าวบาเล่ แล้วเขาก็เอาขี้วัวรดเหม็นเหม็น อากาศบริสุทธิ์อย่างนี้นะ แต่บรรยากาศไม่บริสุทธิ์เพราะว่าเหม็นขี้วัวนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ วันนี้มาปั่นจักรยานกับลูกชาย แต่ฟังจากเสียงสิ ตอนนี้ปั่นไม่ขึ้น ปั่นขึ้นเนินไม่ไหว ต้องจูงเอา ต้องจูงนะคะ จูงไปค่ะ จูงไป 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 ออกกำลังกาย เวลาว่างนะคะ ต้นที่เห็นนี่เป็นต้นแอปเปิลนะเนี่ย เขามาลิก้านมันละ ลิก้านแห้งมันออก เหมือนตัดกิ่งอะเนาะ แต่งกิ่งมันให้มันสวย แล้วก็ใบมันจะแตกนะคะ พักยกเหนื่อย เดินดูบรรยากาศบ้านนอกค่ะ ปั่นจักรยานชมบรรยากาศเนาะ วันนี้ นี่นะคะ ออกไปนิดนึงตรงนั้นขาวๆนั่นที่ว่าเขากำลังสร้างโรงงาน โรงงานเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมันตรงนั้นจะเป็นถนนใหญ่แล้วนะคะ เป็นถนนใหญ่สำหรับหมู่บ้านเนาะ ไอ้ตัวเล็กก็เดินปั่น เขาอยากปั่นจักรยานชวนแม่ออกมาปั่นจักรยานทีแรกชวนเดินเล่นรอบหมู่บ้านไม่ยอม อยากปั่นจักรยานฟ้าราดทัวร์วะสัน แดดดีมามาวันนี้ไปปั่นจักรยานกันว่างั้น เหนื่อยค่ะพี่น้องเอ้ย ปั่นจักรยาน เดินจูงจักรยานขึ้นเนิน แค่นี้ก็หอบแหกแล้วค่ะ ต้นไม้แห้งเดี๋ยวเขาก็จะแตกใบนะ ตอนนี้เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิละ แดดกำลังดี ยี่สิบ องศา เจ็ดสิบแปด องศาวันเนี้ย อากาศดีอยู่จ้ะ เหนื่อยไหมลูก
Ja?
ร้อนไหม
Nein.
ไม่ร้อน อ่ะไป ถ้าร้อนแล้วถอดเสื้อนะครับ อันนี้มีรถไถหนึ่งคัน รถไถกำลังจะผ่านเราไปนะคะ รถไถถังข้างหลังที่เห็นนั้นถังขี้วัวนะคุณ ถังขี้วัวเขาเอามาใช้ฉีดเนี่ย ฉีดสวน
Mama, das ist eine Güllegrube.
อืม
Die wird hier neu gemacht, dann kann man Gülle rausholen.
เนี่ย ลูกชายบอกมันเป็นถัง สีเขียว
Das habe ich mit dem Papa noch, das ist erst zwei Tage her, da habe ich und der Papa auch schon mal reingeguckt.
อ๋อ ตรงนี้เป็นที่สร้างใหม่ของคนในหมู่บ้านนี่แหละ เมื่อก่อนมันเป็นไร่แต่เขาถมดินขึ้นนะคะ น่าจะหลายสิบสิบรถอยู่ เพราะเมื่อก่อนเป็นพื้นที่ที่นาผืนเดียวกันเลยเนี่ย ที่นากว้าง ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ
Mama, schneller!
อันนี้บรรยากาศในหมู่บ้านที่เราเดินมานะคะ ไป จอดก็ไม่ได้ ลูกบอกไปต่อแม่ ไป ลูกบอกให้ไปต่อก็ไป ชมบรรยากาศสวยไหม โอ้นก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 น้อยอีกาน้อย นกกระจิบ บินไปแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นนกไหม หน้านี่แหละอีกร้อนอีกหน่อยร้อนร้อนดีๆแดดดีๆนะ พอฝนลงสักหน่อยเห็ดป่าจะออกแล้วค่ะ เห็ดป่าที่นี่ก็เหมือนเห็ดบ้านเราอะเนาะเห็ดโคกบ้านเราแหละปีละครั้งออกปีละครั้ง อร่อยและแพงมาก ก็หาได้ปีละครั้ง จะปั่นแล้วยังอะลูก ปั่นได้แล้วมั้ง
Ich, ich steige erst wieder auf mein Fahrrad, weil wir bei der Gillerkuhle angekommen sind.
ยะ
Ja.
แต่แม่ว่ามันไม่สูงเท่าไหร่มันปั่นได้แล้วนะลูก
Aber trotzdem.
อือฮึ เขายังไม่ปั่น
Du könntest gleich schon aufsteigen, aber ich bleib.
ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกก็อากาศอย่างนี้แหละค่ะ สบายสบาย
Bye bye.
ถูกใจก็รักกันไป อากาศดีดี ไปจะปั่นแล้วยัง
Was?
ปั่นได้แล้วมั้งลูก
Was?
ปั่นได้แล้วมั้ง มาปั่นจักรยานกัน อิส ปั่นแล้วนะ กับกล้องจ้า นี่นะจ้า ไป บรรยากาศ อากาศดีมาก ไม่ต้องปั่น ลงเขาลงเนิน ลงเนินไม่ต้องปั่นจ้าเฮ้ย
Mama, pass auf, es geht schnell!
ยะลูกชายบอกช้าๆนะมาม่า มันลงเนินแล้วมันเร็วนี่
Das will ich doch nicht gesagt.
<laughs> ลงเนินนะจ๊ะ นี่ บรรยากาศเป็นไงคะ ทุ่งไร่ทุ่งนา สวยๆลงเนิน ถึงแล้ว เบา เบาแรงไม่ต้องปาน ไอตัวน้อยยังตามหลังอยู่เลย <laughs> ลูกชายบอกช้าๆหน่อย จอดรอเขาหน่อยนะคะ เขาบอกให้รอ เอิญเป็นไงลูก <laughs>
Mama, ich habe gesagt, stehen bleiben.
แม่ก็จอดแล้วไง อันนี้บ้านนี้จะเป็นบ้านที่เขาเอาไว้สำหรับล่าสัตว์ตอนกลางคืนนะคะ เห็นไหม
Hallo.
บ้านหลังนี้ฮัลโหล ปั่นจักรยานเหนื่อยไหม Alles in Ordnung?
Ja.
Good นี่นะคะ บ้านหลังนี้นะ เห็นไหมเห็นบ้านหลังนี้ไหม เขาเป็นบ้านล่าสัตว์ตอนกลางคืน ฝั่งนู้นก็มี นู่นไกลๆนู่นเห็นไหมหลังเล็กๆ เพราะตอนกลางคืนพวกเก้งกวางมันจะออกมากันนะคะ นู่นข้างบนเขากำลังรดน้ำรถไถกำลังรดน้ำผัก
Mama, wir fahren jetzt weiter.
รดน้ำ หญ้าเขา ไป ไปกันต่อค่ะ
Mama, wir müssen, wir müssen jetzt weiter.
ไป ยะ ขอปรับกล้องหน่อยให้มันยาวๆหน่อย
Bye, bye.
ไป
Ey, warum willst du mit deiner Hand fahren? Hä?
แม่ก็จะจับได้ยาวๆ จะได้เห็นมุมกว้างไงลูก นี่นะคะ ไปกันค่ะ อากาศดีดีปั่นจักรยานค่ะวันนี้ ไปปั่นจักรยานว่างก็อย่างนี้แหละค่ะ ปั่นจักรยานเดินเล่นเย็นๆมาเขาก็จะจูงหมา จูงหมาพาลูกเดินเล่นกันนะคะ แถวนี้ คือปั่นได้รอบหมู่บ้านเลย ถนนตรงนี้นะคะ ดินแห้งๆนี่เดี๋ยวเขาก็คงจะหว่านอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาหว่านอะไร นู่นตรงนู้นอยากให้เห็นเห็นไหมเห็นรถไถไหม เห็นรถไถไหมคุณ รถไถอันนี้นะคะ เขากำลังราดขี้วัวอยู่ดูท่านะ ให้วิตามินผัก กล้องก็จะสายๆหน่อย เพราะจับกล้องเองแล้วก็ นี่จ้ะปั่นไป ราดทั่วค่ะราดทั่ว ทำไมไม่ปั่นล่ะลูก
Ich muss ja auf dich warten.
อ๋อเขารอแม่ นี่นะคะ ลูกชาย ไปไป ไปแล้วไป แล้ว
Mama, du fährst immer geradeaus.
อย่า
Okay?
จ้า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  ก็บอกให้แม่ปั่นไปทางตรงนะแม่ไม่ต้องเลี้ยวให้ไปทางตรงอย่างเดียว ก็ปั่นจักรยานวันหยุดนะคะไม่มีอะไรวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ TUMZ Chanel จ้า ปั่นจักรยานไปเนาะ ดูบรรยากาศไปด้วยเนาะถือว่าปั่นจักรยานเล่นกันนะคะวันนี้ รถไถรถไถ ที่นี่หนึ่งครอบครัวสามารถทำไร่ได้เป็นร้อยไร่คนเดียวนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เขาครบ ทำไร่ทำนาเนาะ หมู่บ้านที่อยู่ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวไร่ชาวนาซะส่วนใหญ่อะค่ะ สืบทอดกันมาอันนี้ก็จะเป็นเม็ดข้าวข้าวกำลังขึ้นข้าวบาเล่ ข้าวบาเล่ที่ใช้ทำขนมอะค่ะ นี่นะคะ นี่ เราก็จะข้ามถนนไปอีกฝั่งนึง ก็จะขึ้นเป็นหมู่บ้านนะคะ ไป
Was?
นี่นะคะเป็นหมู่บ้านที่ว่าที่เราอยู่แล้วเราก็ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน อันนี้ก็จะมาเป็นทางลงนะคะ ต่อไปนู่นเป็นทางเล็กๆตรงนู้นเขียวๆข้ามข้ามเนินไปอีกลูกสองลูกก็จะเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็แค่นี้แหละ หมู่บ้านชาวไร่ชาวนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงแล้วค่ะ ลูกชายไปแล้วค่ะ ไปปั่นตามลูกชายกัน ลูกชายปั่นไปเอา <coughs> นี่ก็จะเป็นคลองหลังบ้านนะคะคลองหลังสวนของเราน้ำก็จะไหลไปอย่างนี้ น้ำไหลเย็นมากค่ะคุณ แต่ถ้าฝนตกน้ำก็ท่วมเหมือนกันนะระบายน้ำไม่ทัน อืม คลองเล็กๆน้ำใสไหลเย็นนะคะ น้ำใสมาก คลองส่งไปมาทางนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่เราข้ามไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเดินขึ้นไปอีกนิดนึงมันจะมีเป็ดบางวันเป็ดก็จะลงเยอะนะคะเป็ดป่า เป็ดที่นี่จะเป็นเป็ดป่าน้ำตกจ้าน้ำตก ด้านนอกก็มีน้ำตกนะคะน้ำตก ปั่นจักรยานชมน้ำตกค่ะ น้ำตกในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านเล็กๆ สงบร่มรื่นค่ะ นี่ วันนี้ไม่มีเป็ดเลย ตรงนั้นก็สนามฟุตบอลเด็กนะคะ สนามฟุตบอลที่นี่แหละค่ะแต่ว่าบางทีเด็กเขาก็เล่นเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลกัน นี่ก็จะเป็น คลองข้างหลังฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นบ้านเรานะคะ คลองหลังบ้าน น้ำก็เยอะอยู่นะ นี่นะร่มรื่น อยู่ตรงไหนมีน้ำตรงนั้นจะร่มรื่นบรรยากาศดีนะคะ ค่ะ นี่จ้ะ ถึงหมู่บ้านแล้วจ้ะ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูโบสถ์ <coughs> เสียงระฆังนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ยสี่โมงเย็น ตรงนี้ก็คือตรงโบสถ์นะคะ สี่โมงเย็นนะคะเวลาตอนนี้
Jetzt kann ich aufsteigen und weiterfahren.
หืม พี่ชายบอกเดี๋ยวจะปั่นต่อไปละ ฮัลโหล ทักทายเพื่อนบ้านนะ ไป ฮัลโหล อืม มีการทักทายนะเห็นกันก็จะ เดี๋ยวเราจะปั่นต่อนะคะไป บายบายอเล็กซานดราบายบาย มาให้อีกโฟโต้ บายบาย
Bye bye.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บายจบแล้วค่ะ